คฤหาสน์ ‘แพรวา ณิชาภัทร ขึ้นแท่นเศรษฐีขอนแก่น ย้อนกลับไปไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนกับเรื่องราวของครอบครัวที่ถูกฟ้องร้อง เนื่องจากมีหนี้ถึง 200 ล้านสำหรับ ‘แพรวา ณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์ ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดใจเล่าถึงเรื่องนี้ในรายการ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ 4 ปีที่แล้ว หนูอายุ 22 ฝั่งบ้านพ่อเป็นกงสีแล้วเป็นหนี้เยอะมากจนไม่สามารถชำระได้แล้ว ก็รับรู้มาแค่นั้นแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ ก็มีวันหนึ่งที่แม่ยอมมาพูดกับหนูว่าที่บ้านเราลำบากนะ เรามีหนี้นะ ด้วยความที่ตอนนั้นเราทำงานในวงการแล้ว เราก็มั่นหน้าเลย หนี้เท่าไหร่เดี๋ยวหนูทำงานใช้ให้เลย พอแม่บอก 200 ล้าน คือหนูรู้เลยว่าหนูไม่ไหว ก็ถามเขาต่อว่าถ้าชำระไม่ไหวแล้วจะยังไงต่อ เพราะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย เขาก็บอกว่าธนาคารจะฟ้องให้เป็นบุคคลล้มละลาย เขาเลยมาบอกให้หนูเตรียมตัวเป็นหัวหน้าครอบครัว ตอนนั้นก็ยังอึ้ง พอคุณแม่คุยประมาณนี้ก็โอเค หนูต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ก็บอกเขาไปว่าไม่เป็นไร ป๊ามาเลี้ยงหนูมา 20 กว่าปี ทำดีที่สุดแล้ว ต่อไปนี้หนูจะดูแลป๊ามาเอง ป๊าก็ขอโทษเรา เขาก็รู้สึกผิด ขอโทษที่ไม่มีมรดกให้เลย หลังจากนั้นเราก็พยายามยอมรับเรื่องนี้ ตอนนั้นอายุ 22 จะต้องขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวจะไหวไหม และไม่นานมานี้ถามถึงเรื่องหนี้ 200 ล้านที่ต้องแบกรับ งานนี้เจ้าตัวเล่าว่าจนวันนี้ภูมิใจที่ปลดหนี้ได้แล้ว จากที่เคยใช้ชีวิตไฮโซที่ขอนแก่น รู้คุณค่าของเงินมากขึ้น และได้รู้สึกว่าใครคือเพื่อนแท้หรือมิตรเทียม ได้กลับมาทำงานแล้วค่ะ ตื่นเต้นมาก น่าจะเป็นอีเวนต์แรกในรอบ 2 ปีที่แบบมาทำงานจริงๆ เราก็พร้อมลุยทำงานมานานแล้ว แต่ล่าสุดยอดคนติดโควิดมันเพิ่มสูงขึ้น กลับมาเดือดรายวันอีกแล้ว ถามว่ากังวลแค่ไหน เราผ่านมาแล้วแต่เราก็ยังเสียวอีก เพราะว่าตอนที่เราเป็นมันเป็นตัว original ไปเลย แต่ตอนนี้กลายพันธุ์ไปเยอะเราก็กลัวค่ะ แต่ก็มีดราม่าคนวิจารณ์ว่าเราจมไม่ลง ตอนแรกมันก็มีแหละ สมัยที่เราอยู่ขอนแก่นเราก็เป็นไฮโซท่านหนึ่ง แต่วันหนึ่งเราเป็นหนี้ก็จะเป็นแบบไฮโซสมถะท่านหนึ่ง เราก็ใช้เท่าที่เรามี หนูไม่ได้ใช้เกินตัว เมื่อก่อนเราอาจจะอยากได้กระเป๋าเราก็ซื้อเพราะเรามี แต่พอเราไม่มีเราก็ไม่เห็นจะเป็นต้องใช้เลย เราก็ใช้เท่าที่เรามีก็ไม่ได้เดือดร้อน ถามถึงเรื่องที่เราพูดในรายการเกี่ยวกับครอบครัว เคยเป็นหนี้ 200 ล้าน หลายคนให้กำลังใจเยอะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคนนะคะ มันผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้โอเคแล้ว ผ่านวิกฤตเหล่านั้นมาได้แล้ว มันก็ทำให้เราได้เติบโตขึ้น เราเป็นคนมีเพื่อนเยอะ แล้วพอเราเจอเหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าใครเป็นเพื่อนแท้ ใครเป็นเพื่อนไม่จริง มันก็เลยทำให้เราได้เข้าใจชีวิตขึ้นเยอะ ภูมิใจกับที่เราผ่านเรื่องทั้งหมดมาได้ ภูมิใจมากค่ะ หนูรู้สึกว่าชีวิตเราต้องขนาดนี้เลยเหรอ ในวัยขนาดนั้น มองย้อนกลับไปในตอนนั้นเพื่อนเราไปเที่ยวเล่น แต่เราทำงานช่วยที่บ้านเพราะเราเป็นเสาหลักคนเดียว แต่มันก็เป็นความโชคดีเหมือนกัน ที่เราทำงานตรงนี้ โชคดีที่เราหาเงินได้ จัดการกับความรู้สึกให้ผ่านเรื่องราวนั้นได้ยังไง อดทน พยายามทำความเข้าใจ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว จะนั่งไทม์แมชชีนย้อนกลับไปมันก็ไม่ได้ พยายามเรียนรู้และอยู่กับมัน พยายามหาทางออก ตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อย ใช่ ตอนนี้ไม่มีหนี้แล้วนะคะทุกคน ทุกวันนี้ทำงานหาเงินเลี้ยงแม่ เลี้ยงตัวเองและทำทั้งบ้าน